สวัสดีครับทุกท่านไทอุดรมาแล้วเด้อ นี่วันนี้สีพื้น ในห้องครัว สีจริงก็เริ่มลงแล้วเด้อนี่ จะเป็นสีออกประมาณนี้สีพื้น ในห้องครัวเรา นี่ ตอนนี้พี่ปุ้ยก็กำลังทาสีอยู่ เก็บสีอยู่ ใต้เคาน์เตอร์เรา ตรงนี้ก็เก็บสีอยู่ เพิ่งทาได้ครึ่งเดียวนี่ไปแล้วครึ่งนึงนี่เห็นไหม ส่วนด้านบนก็เคาน์เตอร์ ตรงนี้ก็เก็บสีไปด้วยทำงานไปด้วยขัด ฝุ่นขัดนั่นไปด้วยนี่
โอ้อะไร
นี่หลังจาก ขึ้นมาจากน้ำก็ทำงานกันอย่างขมักเขม้นเลยเด้เนี่ย ดูหน่อยเลง มีเลงพร้อม นี่พ่อพ่อทีมช่างกำลังขัดไอ้นี่เด้อเอากระดาษทรายขัดเก็บรายละเอียดของไม้
งานละเอียด
ไม้ฉลุงานละเอียดเห็นป่ะคุณนะ
งานขัด
งานขัด นั่งหันหลังให้คุณนะต่างคนต่างหันหลังให้กัน
บ่แดดยังว่ายังเอาอยู่
เอาไหมว่ามันจะล่องอีกได้ผลนะ นี่ตอนนี้ก็ขัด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  ว่าหันหูเงี้ยข้าวว่าออกไปแว่นมาบ่
ครับ นี่คือคือนี่มากเฮ็ดก็บ่ได้
ไปแว่นซื้อกระดาษทรายเมื่อวานลืมซื้อมา ว่าได้แป้งสักป๋องกี่ดีได้เนาะ แป้งไหม
อย่าง
แป้งมาท่าเนาะ <laughs> นี่เห็นว่าคัดคัดรูปรูปคำคำน้ำใหม่เนี่ยเอาแป้งมาท่าล่องเมืองวัดท่าได้เนาะ
เออ จะได้ตัวดีติ
ถ้าได้ตัวดีเด้ นี่เห็นไหม ขัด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 โอ้ เยอะพอสมควรอยู่ได้เนี่ย ขัดแล้วก็จะพ่นสี ลงสีด้านนี้ก็ นี่ งานละเอียดพะนะพุ่นนะบ่ปากน้ำไผ่พุ่นนะปิดลังให้มู่ความ พุ่นนะ ตั้งใจมาก นี่ส่วนด้านนี้เด้อ นี่เห็นไหมลงจอดรถของ บ้านเป็ดเราเด้อ
ยังบ่ทันได้ขัด รอแห้ง
นี่ต้องรอให้แห้งก่อนยัง ไม่สมบูรณ์ตอนนี้ก็เทพื้นรอให้แห้งอย่างเดียว นี่ พ่อบอกว่าต้องขัดขัดอีกรอบนึงเด้อตอนนี้ ต้องรอให้พื้นแห้งก่อน แห้งพอที่จะขัดได้ตอนนี้ก็เทไปก่อน ตรงนี้ก็จะเป็นหิน หินเวลารถวิ่งเข้ามาจะได้เหยียบหินเข้าไปจะได้สลัดขี้ดินออกไปก่อน นี่ตรงนี้ก็เทปูนมาแนวตรง หน้าเคาน์เตอร์แล้ว ตรงครัวแล้วเด้อเนี่ยตรงนี้จะเป็นตู้โชว์เป็ดโชว์ ในร้านอีเป็ดเรา นี่ ขัดจนเมื่อยแล้วก็บ่เห็นจักตัว
อ่า
ตัวเดียวก็บ่เห็นสามตัวก็บ่เห็นสองตัวก็บ่เห็น ต้องมีแป้งไหมพ่อจังสิได้ไหม
แม่นอยู่
เอาแป้งมาลูบๆจักหน่อยนึง นี่เป็น
ขัดบ่อันนั้นก็พ่นสีก็เป็นเขียนบ่เจอหรอก
มันบ่งามเนาะ
ครับมันต้องขัดนี่
มันมัน มันสิบ่ละเอียด วันนี้พ่อก็ขัดอยู่เด้อนั่งขัด นี่ต่างคนต่างขัด นี่ พี่โสดารู้สึกว่าวันนี้จะกลัวฝุ่นได้เนี่ย
ครับ
เอาหมวกใส่หมวกปิดฝุ่นกันฝุ่นแทบ
แพ้ฝุ่นเนาะครับ จามไหมครับยามมื้อแลงไหม
แพ้ฝุ่นแพ้ฝุ่น
ครับผม
นี่ตอนนี้ก็ ขัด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  เก็บรายละเอียดของงานเพราะว่าพ่อบอกว่าถ้าไม่ขัดเวลาพ่นสีไปมันจะไม่สวยมันจะเป็นเสี้ยน มันจะไม่เนียนนะพ่อเนาะ
ครับ
นี่คือระแนงเขาเอิ้นไม้ฉลุ ฉลุลายจีนเนาะ อันนี้ก็ ขมักเขม้นขัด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  เพื่อจะให้มันเสร็จแล้วจะได้พ่นสีกัน โอเคขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณพี่ๆเด้อที่ดูคลิปดูโฆษณาให้พี่นัทพี่เพชรและเด็กๆของเราเด้อไปแล้วบ๊ายบาย